คุณให้ความหมายของคำว่าสำเร็จว่าอย่างไร คือความร่ำรวยใช่ไหม คือการมีสุขภาพดีใช่ไหม คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่นให้ดีขึ้นใช่ไหม มีมากมายหลากหลายนิยาม อันที่จริงแล้ว การเสาะหาความสำเร็จก็เหมือนกับการเล่นเกมนัดสำคัญ เป็นเกมที่ไม่มีความแน่นอน แต่เรามีข่าวดี วันนี้เรามีหนทางที่จะนำคุณสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะให้นิยามมันว่าอย่างไร ความสำเร็จเริ่มต้นได้ตั้งแต่บัดนี้ ลองถามคนหลายพันคนทั่วโลกที่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้แล้ว พวกเขาจะบอกคุณว่า เส้นทางนี้เป็นตัวที่จะพลิกเปลี่ยนเกมให้คุณ ในตอนนี้ผู้เล่นที่อายุน้อย ฉลาด กระตือรือร้นในวงการขายตรง มีจำนวนเติบโตขึ้นอย่างมหาศาล คนนับหมื่นคน ทั้งหนุ่มสาวและสูงวัย ได้เปลี่ยนเกมชีวิตของพวกเขาแล้ว อย่างการไม่มีหนี้ การวางแผนท่องเที่ยวสุดประทับใจ หรือการมีเงินมากขึ้นเพื่อสร้างความมั่นคงให้ชีวิต ผู้เล่นตัวหลักเหล่านี้ได้กระจายอยู่ใน แปดสิบห้า ประเทศ ทั้งหมดในเวลาน้อยกว่า สี่ ปี ตอนนี้ด้วยอัตราการเติบโตที่น่าทึ่งแบบนี้ บริษัทที่มีนวัตกรรมได้นำผู้คนอย่างเช่นคุณ และโอกาสธุรกิจที่สามารถทำได้อย่างแท้จริงที่สุดมารวมกันในที่เดียว จินตนาการดูสิ ทีมงานทั่วโลกที่ร่วมกันแบ่งปันความปรารถนาดีที่จะช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ แผนธุรกิจที่ได้รับการพิสูจน์แล้วโดยโครงสร้างธุรกิจที่พัฒนาในระดับสูงสุดให้มากถึง หก หนทางในการสร้างรายได้ ยิ่งกว่านั้นโดยวิทยาการล้ำหน้าของระบบผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ชนิดใด สามารถชะลอกระบวนการชราในระดับเซลล์ฝืนบำรุงความอ่อนเยาว์ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ใช่ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาโดยทีมแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ในสาขาชะลอความชราที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทีมหนึ่งนี่คืออุตสาหกรรมที่มีปริมาณความต้องการพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วทั่วโลก และคาดหมายว่าจะแตะยอดขายระดับ สามแสนล้านภายใน สาม ปีข้างหน้า คุณสามารถทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ และเริ่มต้นแชร์กับผู้อื่นได้ทันที ทีนี้คุณพร้อมแล้ว รายได้มากขึ้น อ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น สนุกกับชีวิต สามขั้นตอนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดียิ่งขึ้น บุคลากร แผนงาน ผลิตภัณฑ์ นี่คือวิธีที่พวกเขาพลิกเปลี่ยนเกมนี่คือวิธีที่พวกเขาค้นพบความสำเร็จ เจอเนส ขอต้อนรับสู่คนรุ่นเยาว์